ผมจะมาแบ่งปันข้อมูลของโครงการที่ชื่อว่าซิมปันสุขนะครับ ซึ่งเป็นโครงการรับสมัคร dealer นะครับของบริษัท Field Telecom Corporation ที่ท่านนั้นจะสามารถ สร้างรายได้นะครับผ่านโลกออนไลน์ได้ จากการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ โดยใช้สัญญาณของ Field Telecom Corporation นั่นเองนะครับผม ซึ่งท่านนั้นจะสามารถสร้างรายได้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่น หรือว่าหลักแสนต่อเดือนได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดของโครงการซิมปันสุขนั้นจะมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ก็ตามผมมาได้เลยนะครับ ซึ่งในปี สองห้าหกสอง นะครับ ตลาดโทรคมนาคมประเทศไทยนั้นมีมูลค่าสูงถึงนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะครับผม โดยมีหมายเลขนะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับจำนวน หนึ่งร้อย ล้านหมายเลขนะครับผม ทางกสทช.นะครับผมเขาทำนายไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าไม่เกิน สามถึงห้า ปี หมายเลข หนึ่งร้อย ล้านหมายเลขนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหมายเลขจากจำนวนประชากรเท่าเดิมครับคำถามสำคัญก็คือจะดีไหมครับ ถ้าท่านนั้นจะมีรายได้เหมือนกับเจ้าของเครือข่ายผู้ใช้สัญญาณได้นะครับผมเหมือนกับโอเปอเรเตอร์เจ้าใหญ่ๆได้ โดยที่บริษัท Fields Telecom Corporation นั้นเราก็เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการคลื่นสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ตนะครับผม เรานั้นได้รับใบอนุญาตการประกอบกิจการโทรคมนาคมนะครับ จากกสทช.ถูกกฎหมายทุกประการครับ Field Telecom นั้นนะครับ เราสามารถให้บริการสัญญาณนะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกับผู้ให้บริการเจ้าอื่นที่อยู่ในตลาดครับผม โดยที่เรานั้นมีผู้ติดตามใน Line ของเรานะครับ มากถึง หนึ่งล้านคน เมื่อท่านนั้นนะครับซื้อซิมของฟิลไปนะครับท่านสามารถนำไปใส่โทรศัพท์มือถือของท่านนะครับหรือ iPad อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับและจะขึ้นสัญญาณว่าฟิลปรากฏอยู่บนเครื่องของท่านบนสมาร์ทโฟนของท่านได้เลยนะครับผมและสามารถใช้งานโทรเข้าโทรออกและอินเทอร์เน็ตได้เป็นปกติเลย คำถามสำคัญครับ ท่านว่าถ้าเสียบซิมแล้วสามารถขึ้นสัญญาณว่าฟิลได้แบบนี้ใช้งานได้แบบนี้มันปลอมแปลงกันได้ไหมครับถูกต้องมันไม่สามารถปลอมกันได้ถูกต้องไหมนะครับผมคำถามต่อไปครับท่านว่าเรานั้นจะต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ครับ ในการที่จะทำให้สัญญาณนั้นใช้งานได้แบบนี้จริงๆ คงไม่ใช่ใช้เงินเพียงแค่หลักหมื่นหรือว่าหลักแสนใช่ไหมครับ มันต้องใช้เงินลงทุนนะครับมากกว่าหลายร้อยล้านบาทครับในการที่จะทำให้ ฟิลนั้นสามารถให้บริการคลื่นสัญญาณได้แบบนี้ครับเพราะฉะนั้นบริษัทฟิลเทเลคอมคอร์ปอเรชั่นของเรานั้นเป็นบริษัทที่มีตัวตนจริงเป็นของจริงนะครับให้บริการได้จริงครับผม และซิมปันสุขนั้นเราเป็นใครมาจากไหนอย่างนี้ครับซิมปันสุขนั้นเราบริหารงานโดยบริษัท เค โฟร์ Communication นะครับ ให้บริการคลื่นสัญญาณโดย Field Telecom Corporation บนโครงข่าย ที โอ ที ครับผมอยากจะให้ท่านนั้นรู้จักกับเจ้าของนะครับของบริษัท Field Telecom Corporation และ เค โฟร์ Communication ครับ ท่านชื่อว่าดอกเตอร์เริงฤดีลักษณะหุดหรือว่าบอสเตนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ประธานบริหารนะครับผม วิสัยทัศน์ของท่านคือเราจะเดินหน้าต่อไปนะครับกำหนดอนาคตและสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนไทยเปิดโอกาสให้คนไทยนั้นสามารถได้รับรายได้เหมือนกับการเป็นเจ้าของคลื่นสัญญาณได้เลยครับผมผ่านโครงการที่เรียกว่าซิมปันสุขนะครับ วันนี้ครับท่านมีค่าใช้จ่ายในการที่ใช้โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตนั้นเดือนละเท่าไหร่ครับเนาะอาจจะเดือนละสามร้อย ห้าร้อย พัน สองพัน หรือ ห้าพัน สำหรับบางคนนะครับผมก็เคยเจอ แต่คำถามก็คือว่าท่านนั้นเคยมีรายได้จากการใช้ไหมนะครับเคยใช้แล้วมีรายได้ไหมกลับคืนมาหรือว่าเคยชวนเพื่อนมาใช้ไหมครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ เคยมีรายได้เกิดขึ้นไหมครับ แน่นอนครับท่านไม่เคยมีรายได้จากการใช้หรือชวนเพื่อนมาใช้ถูกต้องไหมครับ จะดีกว่าไหมครับถ้าวันนี้ท่านเปลี่ยนมาใช้สัญญาณของ Field Telecom นะครับผมแล้วท่านนั้นเพียงแค่ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ เดือนละขั้นต่ำเนี่ยห้าสิบบาทต่อเดือนและไม่ต้องขายสินค้าอะไรก็สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านได้ครับเพียงแค่ท่านเข้าร่วมกับโครงการซิมปันสุขนะครับท่านก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจโทรคมนาคมได้นะครับผม สามารถเป็นเจ้าของเครือข่ายผู้ใช้สัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้เหมือนท่านเป็นเจ้าของโอเปอเรเตอร์เลยนะครับ โดยที่ท่านนั้นไม่จำเป็นต้องลงทุนมหาศาลในการเปิดร้านหรือไปซื้อ license เปิดศูนย์บริการ มีค่าใช้จ่ายจุกจิกมากมาย ภาระผูกพันที่ทำให้ท่านปวดหัว ท่านบอกลาเรื่องพวกนั้นไปเลยครับ ไม่ต้องเช่าที่นะครับ ไม่ต้องจ้างพนักงานนะครับ ค่าไฟอะไรพวกนี้ไม่ต้องจ่ายนะครับผมเนาะ เพียงแค่ท่านมาเป็น dealer นะครับกับคลื่นฟิลผ่านโครงการซิมปันสุขนะครับ เปิดเบอร์ใหม่หรือว่าจะย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ได้นะครับผม และลงทะเบียนเริ่มต้นนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ท่านจะได้ค่าโทรนะครับ ค่าอินเทอร์เน็ตเป็นเงินเติมเข้าไปในซิมนะครับ ไปใช้งานได้จริงเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทครับ เป็นเครดิตเข้าไปในซิมนะครับ ไม่มีอะไรจะเสียครับ มีแต่ได้กับได้ หรือว่าท่านนั้นจะเลือกเป็นเปิดเบอร์ใหม่ โดยที่ท่านนั้นได้เบอร์สวยเบอร์ตองเบอร์เรียง เบอร์ เก้าเก้าเก้า แปดแปดแปด เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าหก หนึ่งหนึ่งสองสอง อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ ที่โดยปกตินั้นตามตลาดนะครับนะครับเขาขายกันเนี่ย ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ท่านจะเริ่มตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าเริ่มตรงนี้ท่านจะได้เบอร์ประเภทนี้ไปนะครับผม แล้วก็ท่านจะได้ค่าโทรค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าไปเป็นเครดิตในซิมนะครับ สูงนะครับถึง สองพัน บาทเลยนะครับผม เลือกเอาเลยครับว่าจะเริ่มตรงไหน เพียงแค่นี้ครับ ท่านก็จะได้เป็น dealer นะครับกับฟิลผ่านโครงการซิมปันสุขแล้วนะครับ และท่านก็สามารถสร้างรายได้นะครับ จากการขายเบอร์สวยเบอร์มงคลนะครับ รับชำระค่าโทรศัพท์รายเดือนนะครับ ได้ให้กับได้ทุกค่ายเลยนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผม รับเติมเงินนะครับ ให้กับโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ทุกค่าย ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผม ไปเก็บค่าธรรมเนียมกับลูกค้าเอาเองนะครับ ในอนาคตนะครับ เราจะมีขายประกันขายพรบนะครับ เปรียบเสมือนท่านเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสโดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านหรือศูนย์ให้บริการนะครับ ทุกอย่างนั้นท่านสามารถจัดการบนโลกออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีลูกน้องเลยนะครับผม ท่านสามารถจัดการผ่านเว็บไซต์นะครับ รันบนมือถือของท่านได้เลยนะครับผม นี่คือข้อดีที่สุดของ dealer ซิมปันสุขครับ